I'm taking shots.
เอ เอส เอช ดี Review สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ กับงานปทุมธานี Bike Night ครั้งที่ สาม ครับ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีครับที่ เอ เอส ของเราเนี่ยครับมาร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็มอบเงินสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในจังหวัดปทุมธานี รวมไปถึงพี่ๆ เอ็ม ซี Club ต่างๆ มากมาย เดี๋ยววันนี้งานตอนเย็นสนุกแน่นอน มีรถ HarleyDavidson เนี่ยประเมินจากสถานที่ที่จอดแล้วเนี่ยน่าจะมีนับร้อยร้อยคัน เดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูนะครับ รวมไปถึงบูธกิจกรรมต่างๆของสปอนเซอร์ เอ เอส ของเราด้วย มีเสื้อผ้าลิขสิทธิ์มาขายนะ แล้วก็มีรถใหม่นะครับมาโชว์ในงานด้วย เห็นว่าทดลองขี่ได้ เอ เอส เอช ดี Review ของเราเนี่ยก็เลยไม่พลาดนำโมเดลคันนี้บอกเลยว่าเป็นโมเดลขายดี พบกับทีมงาน Staff เอ เอส ของเรารออยู่นะ ติดตามใน เอ เอส เอช ดี Review อี พี นี้ครับ ไป
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
หนึ่งทีมงาน เอ เอส ของเราครับ รออยู่แล้วพ่อหนุ่มสุดแนว เซลล์สุดเท่ น้องเดียครับ สวัสดีครับ
อ่าพี่เต้สวัสดีครับ
Body yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but
สวัสดีน้องเดีย
ขออนุญาตครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเดียครับผมจาก AAS Harley วิภาวดีครับผม
วิภาวดีของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนน้อง
หลักสี่เลยเลยแยกหลักสี่อยู่ซ้ายมือเลยครับผม
หลักสี่ นะ วันนี้เรามาออกงานร่วมกับของปทุมธานี Bike Night มีรถมาให้ทดลองขับขี่ด้วย
ครับ
พี่แอบคุยไปแล้วมันคือโมเดลขายดีจริงวะ
ถูกต้องครับ
โมเดลขายดีเนอะแนะนำเลยมันคือรุ่นอะไรครับน้อง
วันนี้เราอยู่กับเจ้า LowRider ST ครับผม
LowRider ST เป็นหนึ่งใน Softail
Softail เป็นตัวพิมพ์นิยมใน Softail ดีกว่าพี่เต้
ใน Softail ของ HarleyDavidson นะครับ มันจะมี หนึ่ง รุ่นที่คล้ายกันก็คือ LowRider S และ LowRider ST
ต้องครับ ครับ
มันแตกต่างกันยังไงน้อง
เอ่อ LowRider ST นะครับจะเพิ่มของโม่งเข้ามาครับพี่ fairing และก็กระเป๋าครับ
ซึ่งถ้าเป็น LowRider S เนี่ยก็จะไม่มี
S จะไม่มีจะเป็นโม่งเล็กครับพี่เต้จะเป็นโม่งเล็กด้านหน้าแล้วก็ไม่มีกระเป๋า
ซึ่งราคาก็จะมีความแตกต่างแล้ว
แตกต่างกันครับผมแล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ว่าสะดวกขับขี่สไตล์ไหน
นี่ LowRider ST เหมาะกับคนประเภทไหนน้อง
เออถ้า LowRider ST นะครับอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ขี่เดินทางหน่อยพี่เต้
อืม
ชอบเดินทางออกต่างจังหวัดออกทริปครับเครื่องใหญ่เฟรมเล็ก
เพราะว่าเหมาะกับการเดินทางอย่างที่เดียวว่าเนี่ยเรามีโม่งอ่ะคอยกันลมและมีกระเป๋าไว้สัมภาระ และอีกอย่างหนึงที่น่าสนใจครับ เครื่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเรียกได้ว่าเอาเครื่องใหญ่มาอยู่ในเฟรม
ครับ ใช่
Softail
หนึ่งหนึ่งเจ็ด cubic ครับหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซีซี
พันเก้าร้อย จุดเด่นๆของมันเลยดีกว่าน้อง
ข้างหน้าก่อนไหม
front fairing ของ LowRider ST โดยเฉพาะอยากให้ดูครับเขาออกแบบมันเป็น
อ่า อ่ะ
Aerodynamic มีช่องลมด้วยนะ Windshield ตัวนี้เป็นสี smoke แบบนี้เลยป่ะ
ใช่ครับ เป็น Black Smoke มาจากโรงงานเลย
นี่ ดำดำดุดุเป็นเอกลักษณ์เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น
ถูกต้อง
front fairing แบบนี้เห็นที่ไหนก็คือ
ครับ
LowriderST แน่นอน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อีกหนึ่งอย่างครับ ที่เด่นๆของ Lowrider S และ LowriderST วงล้อน้อง
Low Rider S และ Low Rider ST นะครับ มาด้วยล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วครับ สีเอกลักษณ์ของ Low Rider แล้วก็ดิสคู่โช้ค Upside Down
เป็นโช้ค upside down twin disc
รัดด้วยยางมิชลิน ไม่ต้องห่วงสมรรถนะการขับขี่
ยัง
การหยุดรถมั่นใจแน่นอนครับ
กับ twin disc แล้วก็ระบบการสะเทือนที่เป็น upside down
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวเราไปลองขี่ลองดูว่า
ได้เลย
พอมันเป็น upside down แล้วเนี่ย ความมั่นใจมันจะมากขึ้นแค่ไหน
Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement.
มาถึงเครื่องยนต์เรียกได้ว่าเอาเครื่องใหญ่มาอยู่ในเฟรม Softail หนึ่งหนึ่งเจ็ด cubic inch เป็น ซี ซี เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ครับพี่เต้
เกือบ สองพัน ซีซี มาอยู่ในรูปแบบของ
สองพัน
V-Twin รายละเอียดของตัว Lowrider S และ Lowrider ST เนี่ยมันจะเป็นงานดำนะน้องใช่ไหม
อ่า เครื่องยนต์พี่ลองดูตรงเครื่องก็ได้ครับมันจะมีความใช่ครับ
มันจะเป็นเหมือนยิงทรายนะ
มันจะมีความดำด้านนิดนึง
ดำด้านดำด้าน ซึ่งโดย Softail อื่นๆเนี่ยอย่างเช่น Breakout ที่เป็นเครื่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่า
เหมือนกันอันนั้นก็จะแตกต่าง
ครับเอา จะเป็นโครเมียมครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกอีกสไตล์หนึ่งนิดนึง
อ๋อจะเป็นโครเมียม Fat Boy ก็เป็นโครเมียม
Fat Boy จะเป็นโครเมียมครับพี่
กรองอากาศซิ่งๆอย่างนี้เลยมีเครื่องหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่า
ด้วยมันคือ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าทรง Heavy Breather ครับ รับอากาศได้มากขึ้น
สังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแข่ง King of the Backer แล้วก็ Touring ต่างๆ ที่ใส่เครื่องใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมใส่กรองทรง Heavy Breather นี้กัน เพราะว่าประสิทธิภาพในการดูดอากาศเนี่ยมันได้เยอะเนาะ
ขึ้น ครับ
มาถึง position ท่านั่งหน่อย
อ่า
มาดูทางฝั่งแฮนด์ control พี่ขออนุญาตนะ
ได้เลย ได้เลยพี่เต้ลองลองดูครับ
เฮ้ยโอ้ยพอคร่อมแล้วรู้สึก
เป็นไง มั่นใจขึ้นเบา
รู้ รู้สึกหล่อขึ้นมาเลยอะ
<laughs>
<laughs> ด้วยตัวแฮนด์
ครับผม
เป็นเสริมตุ๊กตาด้วย ตัวนี้ครับ มีตุ๊กตาแฮนด์ติดมาจากโรงงานเลย
ถูกต้องครับ และพิเศษนิดนึงคือมันจะเป็น pull back เข้ามานิดนึง
ลองสังเกตดูมันจะไม่ใช่ตุ๊กตาขึ้นมาตรงๆนะครับ มันจะมีส่วนที่ดึงเข้ามาหาตัวหน่อย เพื่ออะไรเพื่อให้การ control ของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นขยับขยับตัวนี่แล้วก็ท่านั่ง
ง่ายขึ้นขับขี่ง่ายขึ้น คุมรถง่ายขึ้น ใช่ครับ
ถ้า control เป็น middle อยู่ตรงกลาง
Middle ครับ Middle หลังจะค่อนข้างตรงพี่เต้
อ่า
ขี่สบายไม่เมื่อยครับ มีพิงหลังสำหรับดัน
เออใช่
สำหรับเบาะตัวนี้
สิ่งที่รู้สึกคือมีตัวเสริมของเบาะเนอะ
ใช่ ด้วยความที่รถเขา torque เยอะครับพี่เต้เวลาเปิดคันเร่งอาจจะนิดนึงนิดนึงอ่าเราจะมีย้ำตรงนี้
ครับ ดึงหน่อย มาดูตรงจุดแผง control เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลลองเปิดให้ดูได้ไหมนี่
ถูกต้องครับ เป็นจอดิจิตอลนะครับ ขนาด สอง นิ้ว อาจจะดูเล็ก อาจจะไม่ดูดูไม่หวือหวาเท่าพี่ๆ
อืม
touring
อืม
แต่ทุกอย่างอยู่ในนี้แสดงชัดเจนนะครับ
บอกอยู่ในนี้ นี่
ลองกดดูได้มี
ไม่ว่าจะเป็น
trip A trip B น้ำมันเวลา
อืม แล้ว น้ำมันคงเหลือในถัง
ถูกต้องครับ
ซึ่งถังขนาดนี้กี่ลิตรเอ่ย
ถังนี้ สิบแปดจุดเก้า ลิตรครับพี่เต้
สิบแปดจุดเก้า ลิตร เติมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้กี่โล
โอ้น้ำมันเต็มถังกับรถเดิมๆท่อเดิมถ้ายังไม่ modify ครับ ผมว่ามี สามร้อยกิโลแน่นอน
สามร้อยกิโลเนาะสามร้อยกิโลวิ่งได้แน่นอนวงเล็บ
แน่นอนสบายสบาย
วงเล็บท่อเดิม
นิดนึงครับพี่
<laughs> ถ้าเปลี่ยนท่อเปิดหน่อยก็ได้
อาจจะด้วยอัตราเร่งด้วยอะไรอาจจะมากขึ้นกินน้ำมันมากขึ้นครับ
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got
ความคลาสสิกของเขานี่ยังอยู่ อยากให้ดูใกล้ๆ ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาอยู่สองฝั่ง อยากจะเปิดขวาก็อยู่ทางขวานะ ซ้ายก็อยู่ฝั่งซ้าย ไฟสูงไฟต่ำ และที่สำคัญมี Cruise Control
ถูกต้องครับพี่เต้ทุกอย่างสามารถควบคุมด้วยมือทั้งหมดเลย
ฮึบ ขออนุญาต เราไปต่อกันที่อีกอย่างที่เด่นๆของ LowriderST เลย กระเป๋าหลัง เปิดให้ดูหน่อยได้ปะ
ตรงนู้นครับ
นี่สองฝั่งซึ่งเดินทางสามวันสองคืนอย่างเงี้ยสบายเลย
สบายมากพี่เต้
จำนวนเท่านี้
ล้นๆเลย
เนาะ
เสื้อผ้าอุปกรณ์
สองสามวันออกทริปเนี่ยไปอย่างเงี้ยสบายแน่นอนพี่เดียทีนี้มีคนบอกว่ามันถอดได้ง่ายมาก
ครับ
พี่อยากให้เดียถอดให้ดูหน่อย
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดึงสลักนี้ปุ๊บนะครับเราสลักไปเลยเราจะเห็นแท่งสีแดงๆอันนี้เราแสดงว่ามันปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อกแล้ว
โอเคแล้วพอเปิดปุ๊บเราสไลด์นิดนึงพี่เต้สไลด์นิดซ้ายทางซ้ายนิดนึง
อ๋อนี่
เราออกได้เลย
ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องใช้เครื่องมือ
ประมาณนี้ ครับสะดวก
มันก็ง่ายกับการดูแลรักษา
ดูแลรักษาล้างรถหรือวันอาทิตย์จะขี่เข้าเมืองไปกินกาแฟอยากผ่านรถติดๆเราถอดกระเป๋าได้
อืม ไม่จำเป็นต้องมีใส่สัมภาระ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องเลย
เฮ้ยก็เป็นอีกทรงหนึ่งเลยนะ
เพรียวกว่า
เพรียวกว่า
นะครับประมาณนี้
ถอดง่ายแล้วใส่ง่ายหรือเปล่าครับ
ถอดง่ายและใส่ง่ายเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ๋อก็จะมีตรงล็อกของมันพอดีใช่ไหมครับ
โอเค ใช่ครับผมปึ๊บสไลด์กลับนะครับล็อกนิดนึง
อืม
ปึ๊บตรงนี้สำคัญพี่เต้ด้วยความที่เขาล็อกง่ายถอดง่ายอาจจะทำให้เราลืมนิดนึงคืออย่างเงี้ยแปลว่ากระเป๋ายังไม่ได้ล็อกอ่าจะมีแท่งแดงๆนะครับสังเกตตรงนี้ได้เลยล็อกนี้ปุ๊บ
นี่ ครับ อืม อ๋อมันเข้าล็อก
อันนี้เข้าล็อก
หายห่วง
หายห่วง
ไม่ใช่ว่าขี่ขี่ไปปุ๊บหลุดกลางทางอันนี้ก็
ได้เลยปึ๊บ ไม่มีครับไม่มีแต่ถ้าไม่ล็อกมีเหตุการณ์นี้เกิดอยู่บ้าง
เสริม มีแน่นอน
ใช่ต้องต้องระมัดระวังตรงนี้พิเศษนิดนึงครับ
โอเคท่อก็จะเป็นท่อเดิมอยู่นะครับทีนี้อยากให้ฟังเสียงหน่อย
ได้เลย
เดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อยแฟนๆจะได้ฟังเสียงกันกับเครื่องยนต์หนึ่งหนึ่งเจ็ด LowriderST โหได้ feeling อ่ะพอลากองอากาศมันดูดไปฟึบฟึบมันจะมีแรงดูดฟึบนิดนึง
เป็นไงพี่เต้ ใช่ครับติดมือแล้วมันจะมีเสียงฟึบฟึบฟึบ
ให้มันได้ feeling ใช่กับเครื่องยนต์หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะเปลี่ยนท่อหน่อยนะโคตรมันมีกี่สีครับ
LowriderST มีทั้งหมดสี่สีครับพี่เต้
สี่สี
สีเทาสีดำสีแดงและเป็นสีพิเศษนิดนึงคือ Tobacco Fade
รอดูในปีสองพันยี่สิบห้าไม่รู้จะออกสีอะไรออกมา
ต้องมาดูกันอีกที
ราคา
ราคาสำหรับ LowriderST ครับพี่เต้สตาร์ทที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น
ล้านนิดๆถ้าเกิดพี่อยากจะเป็นเจ้าของต้องทำอะไรบ้างยื่นดาวเท่าไหร่เอ่ย
ยื่นดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผ่อนไม่เกิน สองหมื่น พี่เต้
ผ่อนไปก็สองหมื่นโปรโมชั่นว่าอีกทีเฮ้ยเขามีแถมลำโพงลำโพงก็ว่ากันอีกที
ใช่
<laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของ Softail นะครับอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยผมเห็นนะเขาไปแต่งกันโคตรสนุกเลยเนอะอยากเห็นว่าแต่งมันแบบไหนลองไปดูในคลิปนี้
ต้อง
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.
โอเค อยากให้น้องเดียฝากศูนย์บริการ เอ เอส ของเราหน่อยทั้ง สี่ ที่เลยครับ
ได้ครับสี่ที่ของเรามีที่วิภาวดีนะครับพารากอนเมโทรแล้วก็พัทยาครับพี่เต้
นี่ สี่ สาขาของเราเลยศูนย์บริการใหญ่ครบวงจรรถใหม่แต่งรถซ่อม
ใช่ เข้าไปได้เลย service เสื้อผ้าทุกอย่างครบวงจรพี่เต้เปิดทุกวันเอ่อเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ
เสื้อผ้า นะครับ เก้าโมงเช้าหกโมงเย็นเจอกับน้องเดียสุดเท่ของเราได้นะครับ ฝาก เอ เอส เอส ดี ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสนุกกันใน part กลางคืนเนอะ
ได้เลย
part กลางคืนกับงานปทุมธานี Bike Night นะครับ ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots.
You are not as tough as.
สนุกสนานครับ เครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด พอมาอยู่ในเฟรม Softail เนี่ยขับขี่สนุกมาก มั่นใจในอัตราเร่งได้เลย torque ตอนแซงนี่แบบวืบเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าครับสำหรับ หนึ่ง โมเดลของตระกูล Softail นะกับ LowRider ST นะครับ อยากให้หลาย ๆ ท่านที่กำลังสนใจ Harley-Davidson อยู่ มาลองเปิดประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ ที่ศูนย์บริการ AAS Harley-Davidson ของเราทั้ง สี่ สาขานะครับ ฝากติดตามช่อง AAS ของเราไว้ด้วยนะครับ ในปีนี้ครับจัดเต็มเหมือนเดิมครับรีวิวรถใหม่นะเช็คออฟรถแต่งรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ และก็รายการต่างๆอีกมากมายนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ เอ เอส เอส ดี Review สวัสดีครับ